จากลูกศิษย์สายพระวัดป่า นี่จากลูกศิษย์สายพระวัดป่า วงเล็บเปิดโทรผ่านรายการพุทธชีวศิลป์วงเล็บปิด กราบนมัสการค่ะ ยังคงได้ประโยชน์จากการติดตามพ่อครูเทศ ขออนุญาตเสนอว่ากราบนิมนต์พ่อครูให้พักจิบน้ำตามระฆัง ที่คุณสุแดนทำตั้งไว้เพื่อจะได้มีสุขภาพที่ดีสอนธรรมะของพวกเราเป็นนานๆค่ะ ขอบคุณ น่าจะปฏิบัติตาม คุณแอลมุยลี @hotmail.com L ตัว L เนี่ย ตัว L ภาษาอังกฤษ มุยลี นี่เขาสะกดมาเป็นภาษาอังกฤษนะคนก็พยายามอ่านเป็นภาษาไทย hotmail.com นั่นก็คือภาษากลางๆ at ก็คือมี at แล้วก็ hotmail.com ลูกจะขอถามปัญหา พอดีมีเพื่อนของลูกเล่าอาการที่เกิดจากการปฏิบัติธรรมของเขาให้ฟัง ลูกอยากจะรู้ว่าสภาวะนั้นคืออะไรคะ เขาจะท่องพุทโธ นะเขาจะท่องพุทโธแล้วก็ดูลมหายใจเข้าออกตลอดเวลา แต่ถ้ามีการพูดคุยก็จะพูดคุย แต่พอไม่มีอะไรก็จะพุทโธพุทโธพุทโธต่อ จนเห็นลมหายใจของตัวเองตลอดเวลา แม้ยามหลับก็เห็นตัวเอง นะแม้ยามหลับก็เห็นตัวเองเดินออกจากตัวเอง ที่นอนอยู่ นอนหลับ ก็เห็นตัวเองเดินออกจากตัวเองคือออกจากร่างตัวเอง ที่นอนอยู่ และจะฝันทุกคืน และเห็นตัวเองมันนั่งอยู่จากร่างตัวเองค่ะเห็นตัวเองมันนั่งอยู่จากร่างตัวเอง แต่เขาจะเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดคุยกับคน เขาปฏิบัติแบบนี้คือสภาวะอะไรคะ เขาทำมานานแล้วเป็น10 ปีค่ะ และเวลาเกิดเถียงกันกับใครเขาก็จะท่องอย่างนี้ค่ะ ก็คือจะต้องพุทโธพุทโธพุทโธนี่ ลูกจะขอพระครูช่วยตอบถึงสภาวะด้วยค่ะ แต่เขาชอบฝันเห็นพระค่ะ น้อมนมัสการค่ะ สายเจโตหรือสายศรัทธาสายที่นั่งหลับตาเนี่ย นะมันก็จะมีสายใหญ่ๆสองสายคือสายที่จะเข้าไปอยู่ในภพ หลับตาจะเข้าไปสะกดจิตอยู่ในแล้วก็ สร้างภาพต่างๆ ซึ่งภาพต่างๆที่สร้างนั้นที่มีเห็นจริงเห็นจังเป็นอย่างง้นเป็นอย่างงี้เห็นรูปเห็นร่างเห็นตัวเองนอนอยู่เห็นตัวเองมันนั่งอยู่ข้างๆตัวเอง แม้กระทั่งเห็นตัวเอง นั่งสมาธิอยู่เสร็จแล้วก็ยังเห็นตัวเองนอนตายข้างหน้าเลยนะตัวเองนะเห็นตัวเองนอนเปื่อยเน่าไปต่อหน้าต่อตาตัวเองเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งเป็นอุปทานจิต ทั้งสิ้น เป็นมโนมยอัตตารูปที่สำเร็จด้วยจิตนะแต่ภาษาวิชาการของพระเจ้าเรียกว่ามโนมยอัตตา สำเร็จด้วยจิตจิตมันปั้นมันสร้างมันเป็นมันมีมันก่อมัน ยึดติดว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ ก็ กำหนดได้อย่างนี้งี้แล้วก็จนกระทั่งกำหนดเกิดมาเป็นมามีมาจริงเลย นะสิ่งอย่างนี้เรียกว่าอุปทาน นะ เหมือนกับอย่างที่เรากำลังเรียนรู้กันอยู่ทุกวันนี้ว่า สิ่งที่อร่อยเนี่ยมันไม่มีจริงเรามาดูอุปทาน นะนี่ผู้ที่เขายังไม่ได้ศึกษาเขายังละลดไม่ได้เขายังไม่รู้หรอกว่าอร่อยนี่คืออุปทานและหายได้หมดได้ เขายังไม่รู้หรอกเขายังไม่เชื่อมันจะหมดได้เช่นเดียวกันกับเขาไม่เชื่อว่าก็ไอ้รูปที่เขาเห็นตรงนี้มันรูปจริงๆเป็นรูปร่างด้วยยิ่งกว่ารสอร่อยด้วย มันจะหายไปได้ยังไงมันต้องมีจริงเขาจะยึดอย่างนั้นเลยเนี่ยคือ จิตที่มัน อวิชชามันยังไม่เข้าใจมันจะยึดมั่นถือมั่นแบบนี้และเป็นจริงๆนะ เพราะอธิบายได้สิ่งเหล่านี้เนี่ย ขออภัยต้องพูดเอาตัวเองเป็นตัวตั้ง พูดให้ฟัง สิ่งนี้อาตมาผ่านมาเคยโง่เคยหลงเคยเป็นอย่างที่เขาเป็นมานี่มาก่อนแล้วทั้งนั้น อาตมาทำมาผ่านมาเห็นมาเป็นมาและหลงว่าเป็นจริงมาอย่างนี้เคยหลงมาแล้ว ทำมาแล้วทั้งนั้น แต่พอมาปฏิบัติสัมมาทิฏฐิตามพระพุทธเจ้าแล้วจึงรู้อ๋ออันนี้เป็นมายา เป็นอุปทาน เป็นสิ่งที่หลอกอยู่ในโลกในมนุษย์ นะ และก็ต้องมาศึกษาปฏิบัติในความจริงตามธรรมพระพุทธเจ้าตามหลักสูตรพระพุทธเจ้าสมาธิพระพุทธเจ้าจริงจึงจะหลุดพ้นได้ เป็นการหลุดพ้นที่ไม่ง่ายพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่ามันไม่ใช่ของง่ายของยาก จะหลุดพ้นในนามธรรมนี่ยิ่งยาก แล้วนามธรรมไปปั้นเป็นรูปธรรมยึดว่ามีรูปธรรมจริงอีกซับซ้อนกลับไปกลับมาอีก เขาเห็นจริงๆเขามีจริงๆนะ เขาเกิดต่อหน้าต่อตาของเขาจริงๆเลยไม่ใช่ต่อหน้าต่อตาลืมตานี่ก็เห็นเลยนะ ปั้นจนกระทั่งว่าคุณเนี่ยเห็นได้เลยว่าทุกอย่างมันไม่ใช่ของจริงเนื้อหนังมังสาของเปล่าปลาย มันไม่ได้ไม่มีโครงกระดูกแล้วมัน เดินโยงโยงโยงไม่ได้หรอกมันอ่อนพับไปหมดละเขาก็จะเห็นโครงกระดูกเห็นคนเดินไปนี่เขาจะทะลุเป็นเอ็กซเรย์เลย เห็นแต่โครงกระดูกก้าวกระดูกย่างย่างย่างแม้ถ้าเขายิ่งเรียนอนาโตมีมาเลยนะเรียนกระดูกชิ้นนั้นรูปนั้นรูปนี้ตามที่เรียนอนาโตมีมาเขายิ่งจะ เห็นกระดูกมันทุกชิ้นเดินอย่างโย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 งเลยขนาดไม่เห็นมันก็พอปั้นได้ เดาได้รูปโครงกระดูกเดินโยงโยงเขาจะเห็นอย่างนั้นจริงๆเลยจะไม่ให้เขาเชื่อก็ไม่ได้ เพราะเขาต้องเชื่อเพราะเขาเห็นจริงๆเป็นจริงๆอ่ะ เนี่ยเรื่องอุปทานจิตมัน ขนาดหนักนี่จริงๆเลย นะเพราะฉะนั้นถ้าใครเข้าใจได้ รูปรสอร่อยนี่ทุกคนเคยผ่านทุกคน เสียงไพเราะ ไม่มันสนุกสนานมันเป็นรสจริงๆเลยนะที่เคยมีกันทุกคนเลยมากน้อยแล้วแต่ หลงติดมาทั้งนั้นนะแต่พอมาปฏิบัติธรรมแล้วอย่างพวกคุณปฏิบัติแล้วมันหายไป หลายคนยังไม่หมดเหลือน้อยๆก็มี หลายคนหมดเกลี้ยงแล้วเห็นสภาพพวกนี้แต่ที่จะเคยดูเคยเห็นเคยสัมผัสไอ้ที่อย่างนี้แหละไอ้อย่างที่เคยนี่เป็นเกมเป็นสิ่งที่เคยเป็นอย่างเงี้ยปรุงแต่งเงี้ย เราก็สัมผัสอย่างที่เคยสัมผัสเราดีเดียวดีไม่ดีเดี๋ยวนี้จัดจ้านกว่าเก่าด้วย เราก็ไม่เกิดรสไม่เกิดอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์อารมณ์ชอบอารมณ์ชังอะไรนั้นเลย มันเป็นปัจจตังเวทิตโพวินยูหิต้องมารู้ได้ด้วยตน เกิดความบรรลุธรรมที่รู้ว่าความไม่มีหรือความมีที่เราเคยหลงและนี่มันไม่มีแล้วมันเกิดไม่มีในจิตเราจริงๆแล้วเนี่ย เราเองเป็นผู้ที่จะรู้เองได้ด้วยและเป็นความไม่มีที่สว่างแจ้งด้วยความจริง ด้วยปัญญาด้วยปัญญาอันยิ่ง นะ สรุปแล้ว ยังถ้าเผื่อว่ายังติดงมงายหลงยึดอยู่ตรงนี้ก็จะมีอย่างนี้อีกนานเลย นะเพื่อนของคุณที่ว่าเนี่ย ศึกษาดีๆแล้วก็ค่อยบอกกันก็ค่อยแนะนำเขาอย่าเพิ่งไปหักไปโค่นเพราะว่าคนที่เชื่อมั่น ยึดถือนี่เขายึดจริงๆแล้วบางทีจะทะเลาะกัน ก็อย่าให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันก็ค่อยพูดก็ค่อยบอกกันแล้วก็ให้เขาแนะนำมาศึกษา อ่านตอนนี้หนังสือ เล่มใหม่เปิดยุคบุญนิยมนี่โอ้โหเปิดเผยอะไรไว้เยอะเลยนะ รวมเล่มใหม่เล่มเก่าก็มี คนจะบรรลุธรรมอย่างไรเล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามออกมาแจกหมดแล้ว แม้แต่หนังสือเล่มอื่นๆนะมันก็มีเนื้อหาธรรมะพวกนี้บอกไว้อธิบายไว้ทั้งนั้นแหละแต่ถ้าพอว่าจะเข้าหาธรรมะจริงๆก็ คนจะมีธรรมะอย่างไรหรือเปิดบุญนิยมนี่เจาะเข้าไปหาคำว่าบุญคำว่าฌานคำว่า ปัญญาคำว่าอะไรนี่โอ้โห ยิ่งเจาะจงเข้าไปหา พยัญชนะคำหลักๆสำคัญของ ธรรมะ ของศาสนาพุทธเลย อ่านดีๆศึกษาดีๆก็ค่อยศึกษาไปแล้วรู้จักตัวเอง ปฏิบัติ ศึกษาแล้วคุณอย่าพึ่งอย่ารีบจะปฏิบัติเราอย่ารู้สึกว่าเราจะต้องบรรลุสูงสุดปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาเรียนรู้ดีๆเบื้องต้นเป็นยังไง แล้วก็ปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาก็จะเกิดผลลดละจางคลายวิมุตติไป ศีลข้อ2วิเศษศีลข้อ3ปฏิบัติได้ศีล5เป็นศีลพื้นฐานก็เอาจากพื้นฐานไปได้ง่าย อย่างสก่อนมาศึกษาคุยกันกับผู้ที่พวกเราชาวโศกที่ปฏิบัติแล้วเนี่ยมาคุยกันดีๆเรายินดีที่จะคุยด้วย แล้วก็ อธิบายสู่ฟังเราเอาไปปฏิบัตินะ ขอให้กำลังใจนะติดตามดีๆ